สะบั้นรักพระเอก ถูกตีค่าเป็นรองเท้า ชีวิตปัจจุบัน อั้ม ฐนิชา หายเงียบทิ้งวงการ สิบห้า ปี แต่งนายธนาคารเป็นแม่ลูกหนึ่ง หายหน้าหายตาจากวงการไปนับ สิบ ปี สำหรับอดีตนางเอกเจ้าของเขี้ยวเจ้าเสน่ห์ อั้ม ฐนิชา ดิษยบุตร ที่เคยโด่งดังในยุค เก้าสิบ และเริ่มเข้าสู่วงการจากการชักนำของพจน์อานนท์ ซึ่งหากพูดถึงผลงานของอั้มในยุคนั้น ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ โดยเฉพาะภาพยนตร์ สิบแปด ฝน ผลงานที่ทำให้ชื่อของเธอเป็นที่พูดถึงมากมาย จากนั้นก็ได้มีผลงานละครโทรทัศน์กับทาง อาร์ เอส Promotion เช่น คินตะมณีที่นี่มีรัก บ้านสีขาวกับดาวดวงเดิมเป็นต้น ด้านชีวิตความรักของสาวอั้มในตอนนั้น เจ้าตัวได้พบรักกับพระเอกชื่อดังเวฟสาริน คบหาดูใจกัน สี่ ปี ก่อนที่จะจบด้วยการแยกทาง ต่างคนต่างไป ที่ทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่เสียดายไปตามๆกัน โดยในตอนนั้นสาวอั้มได้เปิดใจถึงความรักครั้งนั้นว่า เขาบอกว่าเห็นอั้มเป็นรองเท้า เขาพูดว่าความรักเหมือนรองเท้า ถ้าใครไม่ได้มาลองใส่ จะไม่รู้ว่ามันเหมาะสมกัน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะมีรองเท้าคู่ใหม่ แต่ตอนนี้อยากเดินเท้าเปล่า มีอะไรควรจะบอกกันตรงๆก็ได้ อีกอย่างพี่เวฟบอกไว้ว่าจะเป็นเพื่อน ถ้าพูดอย่างนี้แล้วจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม ไม่อยากพูดว่าเป็นเพราะมือที่สาม ถ้าจะต้องไปทำหรือง้อ เราเป็นผู้หญิงด้วยอั้มไม่เคยออกมาตอบเลย มีแต่ทางพี่เวฟออกมาตอบเอง คิดเองว่าเป็นเหตุผลของเขา ถ้าให้บอกคงจะตามที่เขาพูดว่าเข้ากันไม่ได้เป็นเพื่อนกันดีกว่า เขาก็บอกกับอั้มเหมือนกับที่บอกกับพี่ๆนักข่าว ซึ่งหลังจากนั้นมาสาวอั้มก็ได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิง และเข้าพิธีมงคลสมรสกับหนุ่มนอกวงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับแฟนหนุ่มนอกวงการ อย่างอุ้มกิติพงษ์มุตตามระ ดีกรีผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อบุคคล ปัจจุบันทั้งคู่แต่งงานมาร่วม สิบสอง ปี และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีทายาทสาวน้อยร่วมกันหนึ่งคน คือน้องน้ำปั่น ดังฝัน มุตตามระ